มาแล้วครับทีมงาน ของอบจ.สระแก้ว ต้องใช้ เรือเข้ามาส่ง นะครับต้องทยอยเข้ามา ที่บ้านแก้งเหมือนติดเกาะครับตอนนี้เหมือนติดเกาะ ดูความสามัคคีนะครับมีทั้งเจ้าหน้าที่ตำรวจชาวบ้านผู้ใหญ่นะครับ